องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร จัดแข่งขันกีฬาภายใน เชื่อมความสามัคคี โดยใช้กีฬาเป็นสื่อกลาง เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมา ที่สนามกีฬาภายในองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ถนนพหลโยธิน ตำบลอ่างทอง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร มีการแข่งขันกีฬาภายในเชื่อมความสามัคคี โดยมีนายสุนทรรัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดการแข่งขัน เพื่อเปิดโอกาสให้บุคลากรในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ได้มีกิจกรรมเชื่อมความสามัคคีภายใน โดยใช้กีฬาเป็นสื่อกลาง กิจกรรมดังกล่าว เริ่มตั้งแต่เวลา 8:30 น.ขบวนพาเหรดเคลื่อนเข้าสู่สนามการแข่งขัน นำโดยวงดุริยางค์จากโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ขบวนธงองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ขบวนธงชาติไทย ตามด้วยริ้วขบวนสีน้ำเงินในรูปแบบสายการบินบลูแอร์ไลน์ ริ้วขบวนสีเหลืองกับสโลแกน เหลืองออนซอน ตามด้วยสีแดงในรูปแบบเทศกาลตรุษจีน และปิดท้ายด้วยริ้วขบวนสีเขียวในรูปแบบขบวนแห่นาค หลังจากขบวนเข้าสู่สนามเรียบร้อยแล้ว นายอำนวยตาวง ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ โดยมีสมาชิกสภา ผู้บริหาร และบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวเป็นจำนวนมาก กีฬาภายในถือเป็นกิจกรรมดีๆ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ภายในองค์กร โดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมการทำกิจกรรมเพื่อความสามัคคี ลดช่องว่างระหว่างกัน การแข่งขันเป็นทีม ลดความขัดแย้ง รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย สนุกสนานกับการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายในองค์กรรูปแบบใหม่ เช่น การแข่งขันฟุตบอล วอลเลย์บอลชายหาด เซปักตะกร้อ นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านที่สร้างความสนุกสนานให้กับผู้เข้าแข่งขันเป็นอย่างมาก เช่น ชักเขย่อ วงล้อสามัคคี วิ่งกระสอบ เป็นต้น เป็นกิจกรรมที่ผสมผสานกันระหว่างกีฬาและความสนุกสนาน ท่ามกลางบรรยากาศที่สนุกสนานเร้าใจ ในการประกวดกองเชียร์ เชียร์ลีดเดอร์ มุ่งเน้นให้เกิดความสัมพันธ์อันดี ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติหรือศาสนาใด การมอบความรักและแบ่งปันสิ่งที่ดีต่อกัน เน้นสนุกสนานไม่มีความเครียด ลดการแข่งขันในองค์กร ทำให้เกิดสัมพันธภาพอันดีกับหมู่คณะ และลดความขัดแย้งซึ่งกันและกัน
พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นย่อคราวชนะรุกใหญ่ไม่รีรอคราวแพ้ก็ไม่ท้อกัดฟันทน ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่า ให้ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ร่างกายกำยำล้ำเลิศกล้ามเนื้อก่อเกิดทุกแห่งหนแข็งแรงทรหด อดทนว่องไวไม่ย่นระย่อใคร ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่า ให้ ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ใจคอมั่นคง ทรงศักดิ์รู้จักที่นี้ที่ไล่รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยไว้ใจได้ชั่วทั้งรักชัง ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่า ให้ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ไม่ชอบเอาเปรียบเทียบแข่งขันสู้กันซึ่งหน้าอย่าลับหลังมัวส่วนตัวเบื่อเหลือกำลังเกลียดชังการเล่นเห็นแก่ตัวฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่า ให้ฮ่า ให้ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตะละลา เล่นรวมกำลังกันทั้งพวกเอาชัยสะดวกไม่ใช่ชั่วไม่ว่างานหรือเล่นเป็นไม่กลัวร่วมมือกันทั่วก็ใช่อยู่ ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่า ให้ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตะละลา